สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้มื้อนี้บิบสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะคะ มาตัดหญ้า ตัดหญ้าให้สร้างค่ะพี่น้อง ให้สองสาวเนาะค่ะ
เอาไปเบิดบ่
เกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วก็แบกไปค่ะพี่น้อง แบกมาขามคลองเนาะค่ะ ขามคลองไปให้ยายกับแม่ละดีฟังพุ่นเนาะค่ะสร้างที่อยู่ฟังตรงขามคลอง ถ้าเขาเกี่ยวหญ้ามาเนี่ยเขาก็สิแบกขามไปจังสี่ทุกมือเลยค่ะ ช่วงนี้น้ำในคลองแห้งค่ะพี่น้อง แต่ว่าคัน ย่ำน้ำหลายมากอะสิต้อง ขี่รถอ้อมคลองไปนะคะ นี่ค่ะทางยางขามคลองนะคะพี่น้อง มันเป็นบันไดลง นี่จ้ะ ขามมานี่ก็สิเป็น บอล ลักสร้างแล้วนะคะ จ้าแม่ละดี นี่ก็ยายดอกรักจ้ะ กินยา อย่างอร่อยอร่อยเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเฮานำแน่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ